ตื่นแล้วจ้า อีกเช้านี้ อันนี้เพิ่งตื่นอีหลีได้พี่น้องสดๆเลยหัวตะงึก
ไหน
หัวตะงึกหัวขึ้น
หากว่าเรากำลังสบายจึงปรบมือพัน
แวกแวก
หากว่าเรากำลังสบายจึงปรบมือพันปั๊บปั๊บ
แวกแวก
นี่
เอาไหม
หากว่าเรากำลังสบายจึงปรบมือพัน
แกวกแกวก
หากว่าเรากำลังสบายจึงปรบมือพัน
แกวกแกวก
สุจ้า ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะ ว่ายิ้มนะยิ้มหวาน นี่นี่ เอ้า ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้ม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 ป๊าป๊า
รู้ใจยัง
ป๊า ตุจ้าเออเก่งมากอ่ะพูดสุพูดสุ พูดสุ
เอาลุกขึ้นเร็วๆ ลุกขึ้นเร็วๆอือเลสอือเลสลุกเองลุกเอง
นั่งขี่ซ่อ
มา มาสิมาเร็วเร็ว
ไปหาป๊าป๊าเลย
อย่ากด
อ่ะปิดก่อน
ปิดแอร์อ่ะปิดแอร์
อ่ะปิดก่อนมาให้แม่ปิด
ไล่ตากีดนี่ ตะมากดตะมาตะมา
ไปหาป๊าป๊าไปไปวิ่งเลย
มา ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะป้าขอรีโมทเด้อเอาให้พ่อเด้อขอบคุณค่ะไปไปข้างนอกไป
ไปมาหม่ำข้าวเช้าตื่นสาย หากว่าเรากำลังสบายจึงปรบมือพันพับพับ
ออกมาแล้วเร็ว
หากว่าเรากำลังมาลูกมา
เอาไป
มาค่ะ คนตื่นสายอยู่ไหนเอ่ย
อย่าไปเล่นแนวอันนั้นเอกอะไร koske mitään. Älä koske mitään sinne.
สวัสดีค่ะ
Morning ค่ะ
เอ๊ยิ้มหวานหากมาแล้ว
ทุจ้าเรียงทุจ้าศาสนาชนเรียงหนึ่งสองสาม
ค่ะ
บยานหรอก
Morning ค่ะตู้ตาน้อย
จะสั่นจะสั่น
โอ้ยปวดแขน
Morning ค่ะมีช่างแต่งหน้ามานั่งรอตั้งแต่เช้า
รอดารา
รอแต่งหน้าเหรอคะ
รอแต่งหน้าค่ะดาราเพิ่งตื่น
อยากมี feel แบบว่าตื่นขึ้นมาแล้วมีคนมานั่งรอแต่งหน้าจังเลยแบบทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ตู้ตาน้อยเดี๋ยวรอตู้ตาน้อยอาบน้ำแล้วจะแต่งหน้านะคะ
<laughs>
ฮัลโหลค่ะ
เอาคือสียานครับแท้
คุณหญิงต้องไปแต่งหน้านะคะดาราสาวท่านหนึ่ง
เห็นกันชูมืออยู่
มาหาแม่มา
นาริตาอยู่สีอะไรคะ
สีชมพู
อ๋อ โตเกียวล่ะ
โตเกียวอยู่สีฟ้า
โตเกียวอยู่สีชมพูกับแม่เพราะอยู่ในท้อง
โตเกียวอยู่สีฟ้าค่ะ
ก็อยู่ในท้องมาสั่นเอ้ย
ฟังเพลงไหมคะฟังเพลงไหมฟังเพลงไหม
เพราะโตเกียวอยู่ในท้อง เปิดไฟแป๊บ
ฟังเพลงไหมคะ พ่อเปิดทีวีให้หน่อยสิจะฟังเพลงแล้วโอ้
แม่กดเลยสีแดง
นี่หมดอยู่น้ำเต่าแม่ อาหารเช้าของเราวันนี้มีอะไรบ้างครับไปดูก่อนแป๊บหนึ่ง แกงหน่อไม้ส้มเหรอได้ยินข่าว
เอวอะไร
ตื่นสาย
โอ้โห
ใครมาใครมา
ตื่นสายไปนอนกลางเว้น2 ทุ่มเลย
อาหารเช้ามื้อนี้พี่น้อง
แนวแน่น
เดี๋ยว อย่างเนี้ยมาตี
เป็นหนาผู้ให้ค่ะ
ข้าวผัด ปลาอย่างนี้ ปลาดอลลี่
เป็นเจ้า
แห่งแสงทองฟินแลนด์
เจ้าอะไรแต่ว่ามีคน
อันนี้ข้าวเหนียว
ก็เลย
ต้องเขาไม่เปิดยากแล้ว
โอ้ ยังก่อน
ต้องเขาไม่เปิดยาก
กล้องเขาไม่ ข้าวเหนียว
อันนี้ขอลูกขอดูโอเคโอเค
อาหารของเราเช้านี้
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
เมนูเสาพี่น้อง จากเชฟเอลี่ ห้ามไว ตีมากจะเบิ่งทีวีเนาะ เน็ตแม่เน็ตบ่มีบ่นั่น ทีวี เตเลเวซิโอ
มาแม่เปิดการ์ตูนให้ดูก่อน
เตเลเวซิโอ
เอาการ์ตูนให้ดูก่อนเนาะ เบิ้ง
เตเลเวซิโอ เช้านี้จ้า เบิ่งการ์ตูนมันบ่เช้าจะเบิ่งเพลงเนี่ยเบิ่งการ์ตูนเนี่ย เบิ่งแต่เพลงเกินอายุอยู่นั่นล่ะ เด้งหน้าเด้งหลังอยู่ Amazing Place Real Amazing Place กดข้ามโฆษณาจ้า ญี่ปุ่นเป็น เอา
นิทานไทย
นี่ท่านตน
จิ้งจอกสีฟ้า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่า
จิ้งจอกสีฟ้า
เบิ่งอยู่บ่เทว่าลูกเธอ
มีจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่ง
บ่เบิ่งนะ
ที่แสนจะขี้เกียจอาศัย
นั่นน่ะเลี้ยวขวาเป็นช้อนแกง นั่นล่ะมึงยิ้มแปะเลย ยิ้มเป็นฐานเลยมึงหนึ่งสองสาม เห็นหน้าหน่อยเร็ว
หูว่ามีกล่อง
ปาดหูได้เลยนี่
ยิ้ม
แม่เวลา
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เจ้าจะกดเจ้าต้องเว้าจังซี่นะเว้าสิอยากเกิดหรือว่าคอพับนั่งสิหูนั่ง
อะไรนะ อ่ะอย่างเงี้ย
สิได้ยินแล้วนั่งสิ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแม่จะพูด แม่จะพูดแม่จะพูด
อะไรแค่
นั่นเธอมันก็บอกอะไรเด้อ บอกอะไร
อยากโดนช้อนแกง
ได้เลย วีดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
นี่
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เห็นก่อน
เห็นกล่อง เห็นกล่องหรือบางครั้งก็อาจจะเบื่อ
เอาอย่างเงี้ยเอา A B C D เนาะ
A B C D E F G
A B C D
A B B B D D D
A B C D อ่ะมาแล้วลูกมาแล้วอ่ะ เรียนหนังสือด้วยค่ะตื่นมาก็อยากได้เรียนหนังสือ
แปลไหมปอ
อ่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เรียกนะถ้าถึงเวลา ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ซ้อมลีดวันนี้
เหรอ
เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วนะครับผมเอามาปะ
อ่ะโอเคโอเค
อย่ากลัวนะกดหลุด
อยากกลัว
วันนี้พยาบาลฟินแลนด์มีซ้อมรีดนะครับผมเป็นแตงยิ่งมือเต้นแตงยิ่ง
เหรอ
ใช่
พี่แตงท่านผีปากแมนบอก
เขาซุบสุดออกใส่กระโปรงแล้วก็ใส่ถุงน่องซื้อ แบบหัวโปกแม่ เต้นแล้ว
X Y and Z
โอเคจ้าตื่นแล้วนะจ้า เด้งก่อนอาบน้ำนะจ้าก่อนกินข้าวน้องก็จะมาเด้งหน้าทีวีทุกวันจ้า เดี๋ยวเราจะมาถ่ายเด้งกันตอนรอบบ่ายๆนะตอนนี้เด้งรอบเช้าไปแล้วจ้าผู้ชูก่อน กิมมี่ไฟเอ้ยเช้านี้ไม่กิมมี่ไฟเลย กิมมี่ไฟก่อน กิมมี่ไฟกับแม่กิมมี่ไฟกับแม่
คิดไม่ไฟ ผู้สูผู้สู
กิมมี่ไฟกับพ่อกิมมี่ไฟกับพ่อ
ผู้สูผู้สูผู้สู
ผู้ช่วยติดเลย อีซี่อีซี่เลย
<laughs> เก่งมาก
บ๊ายบาย
ตบมือ เรากำลังสบายจะปก